นี่ซื้อช็อกโกแลตเชียงรายมากินแล้วรู้สึกว่า อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตมันกินยากนะ ก็เลยจะเอามาหักครับ แล้วละลายกินเป็นช็อกโกแลตเย็น แล้วก็เอานมร้อน หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสมาเติมครับ คนช็อกโกแลตให้ละลาย แล้วก็เติมนมเย็นอีกทีนึง จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งไปเลย นี่ก็จะได้แล้วช็อกโกแลตเย็น ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ อะกินเลย อื้อหืออันนี้ของยอดดอยดาร์กช็อกโกแลต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขมอะแต่จริงก็กินได้นะ feel แบบเหมือนกินกาแฟเลยครับเอาไม่เป็นไร กลับมาที่ท่า basic เขาต้องกินกับนี้ผลไม้ เออ อืม กินแบบนี้มันก็จะกินง่ายนะอะต่อมาเดี๋ยวลองนี้ด้วยของโชโกนอตนะ อันนี้เนี่ยกินเปล่าๆได้ เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาเดี๋ยวหักทั้งหมดเลย หักช็อกโกแลตเทนมร้อน คนคนคนเทนมเย็น คนคนคนใส่น้ำแข็ง ได้แล้วมา ลองกิน อันนี้ดูแบบน่ากินกว่าเยอะ อืมเฮ้ยนี่อร่อย รสชาติมัน fruity หน่อยๆครับ ตามที่เขาเขียนเลย nutty แล้วก็ fruity ซึ่งที่ผมสัมผัสได้คือ fruity นะ เป็นแบบผลไม้ผลไม้อะซึ่งนี้ตอนกินช็อกโกแลตก้อนๆ ก็รสชาติประมาณนี้แหละ แต่พอกินเป็นเครื่องดื่มก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเพิ่มความหลากหลายให้ช็อกโกแลตนะ อืมอร่อย feel แบบกินกาแฟกินชาพวกนี้ครับ แต่นี่เป็นช็อกโกแลต